คุณลูกค้าคะคุณลูกค้า อย่าเพิ่งเอาไอติมเข้ามา
อันนี้หมาม่าอดเล่น
อย่าเอาไอติมเข้ามากินสิคะ เย้ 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 เข้าไปเลยเด้อ เย้เย้ เย้เย้
เสียดายเขี้ยวมันหลุดอ่ะต้าน้องก็เลยไม่ค่อยถนัด
เออใช่
มันไม่ครบ อุ๊ย คุณเปิดร้านอะไรอ่ะ โอ้โห
อะไรคะ
น่าทานจังเลยเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
โอ้ โอเค เท่าไหร่คะ กี่บาทคะ หนูต้องกดโอเพนลูก กดตัวเลข รับตังไป อ่ะ รับตังก่อนค่ะ คุณแม่คะ ไม่ใช่ รับตังไปแล้วค่อย โอเค เก่งมากค่ะ หูน่าทานจังเลย ร้านซูชิร้านนี้แม่ค้าคะ
ได้
อีกกี่นาทีคะ
อีก1 นาทีค่ะ
ร้านนี้จัดเป็นระเบียบน่าทานมากเลยค่ะ โอ้โห รอเปิดอยู่นะคะ
น้ำหนึ่งนะคะ หลุดค่ะเปลี่ยนกุ้ง แล้วก็หน้าไข่หวานหนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ ตัวเล็กเอาอะไรอีกคะ
มีคนเอาไอติมมาเสิร์ฟ
ตัวเล็กเอาอะไรอีกไหมคะ
ทานไอติมไหมคะ เอาน้ำชาหนึ่งชุดค่ะ ขอเป็นชาเขียวจากญี่ปุ่นนะคะ
เยอะมาก
เอาไปไหน ไปขโมยร้านอื่นหรือเปล่าน่ะ โอ้โห นี่ไปขโมยถาดจากร้านอื่นด้วยเหรอคะคุณแม่คะ เอา
กินก่อนค่ะลูกพาลูกมากินก่อนมาคิดตังค์กินต้องกินให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะคิดตังค์นะคะ
อ๋อได้ค่ะ น้ำชา โอเค ว้าว อันนี้ของลูกสาวค่ะ ลูกสาวมากินค่ะลูก
มีช้อนส้อมให้
เชิญค่ะ
มีช้อนส้อมให้กินด้วยค่ะ
มีตะเกียบไหมคะ
ไม่มีอะค่ะ
อุ้ยทำน้ำชาหก
พี่ค่ะ
เช็ดก่อนนะคะโต๊ะเช็ดโต๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีผ้าค่ะ เดี๋ยวไปเอาค่ะ
<laughs> นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่สี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอาหมวก <laughs> อุ้ยเบาลูก
กินหมดแล้ว ค่ะ นี่หมดแล้วค่ะ
โอเคเช็คบิลได้
เอาเงินแม่
อ๋อมีการส่งเงินให้ด้วยนะคะ
เอาเป็นเงินแม่ แต่น้ำไม่ลง ฮัลโหล ทำกับข้าว
เราซื้อสินค้าครบ 80 บาท ซื้อสายไหมคู่กับสินค้าอะไรก็ได้ภายในร้านนะคะ
ไม่มาเลย เดินค่ะ เดิน ไปอันจมน้ำ
เด็กอ่านสู้ๆลูกระวัง <laughs> อ้าว หลบที่แล้ว เหตุการณ์ที่ชุลมุนวุ่นวายนะคะ ได้ยังอ่ะ
อย่าง
อ่ะเล็งดีๆ
กด ไม่ใช่
ไปเลยไปคันเดียวเหรอลูก ว้าวเปิดมาก็เจอเขากำลังนอนอยู่นะคะ เขาดูจะเบียดกันเกินไปเราก็จะเอาเขาออกมา แล้วเขาก็ดูทีวีดีกว่า เขาไปนั่งดูทีวีนี่มีรีโมททีวีด้วยนะ นี่ โอเค ตุ๊กตา ไปนั่งดูทีวีกันสองคนนะคะ อุ้ยมีลิฟต์ด้วย หรือเปล่าใช่ลิฟต์หรือเปล่า นี่ก็คือ ห้องอะไร ห้องอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจ มีเก้าอี้ด้วย ห้องอะไร ห้องหนังสือ และเขาก็กำลังนั่ง ทำงานกัน
เอานี้มาไว้ห้องน้ำทำไม
อันนี้ห้องน้ำนะคะ
แบบนี้ เอาไว้ห้องไหนดี
อ้าว นี่ก็ห้องอาบน้ำนะคะ นี่ห้องนอนไว้ฉันขอไปนอนก่อน โอเคฉันขอนอนก่อนนะคะ
หนูเป็นคนนี้เฮียเป็นคนนี้
มีหลายตัวเลย มีลิฟต์ด้วยนะเธอ
ไปชั้นนี้ละกันชั้นสุดเลย
ห้องใต้หลังคาของฉัน
ตำรวจ
มีอะไรเอ่ย อุ้ยลิฟต์หล่นแรงมากนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ
ตำรวจ
<laughs> ด้วยกันไปช้อปปิ้งสินค้าเข้าบ้านดีกว่านะ
แต่เราต้องไปจัดบ้านแล้วก็
แล้วก็เอาเงินที่เราได้จากการขายเบอร์เกอร์ไปซื้อผลไม้เข้าบ้านกันเถอะเด็กๆ อันนี้เราจะมาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกันก่อน
ค่ะ
โอเค เลือกผลไม้เข้าบ้านเหรอคะ ใส่ตะกร้าก่อนไหมคะ มาแล้ว เอากาน้ำชาด้วยเหรอคะลูก
เรารวยมากเลย
โอ้โห ขายดีมากเลยอ่ะคุณ ไม่ใช่อะไรหรอก เอาทุกร้านเลยเหรอลูก <laughs> นี่คุณเป็นแคชเชียร์ทุกร้าน แล้วคุณมุ่งเป้าไปที่ ลิ้นชักแคชเชียร์ทุกร้านเลยเหรอคุณ เอา มาจัมเปอร์เฉย
แถมยังได้กินทุกอย่างเลย โอเค อย่างอันเนี้ย ต้องจ่ายตังค์แล้วก็ได้บ้าน
ปิดบริการแล้วค่ะ <laughs> ปิดบริการแล้วค่ะ ดูคนเล่นไม่เลิก ตายแล้ว เล่นไม่เลิกนะคะ หมดเวลาแล้วลูก ออกมาเร็ว เป็นไงล่ะ เล่นไม่เลิกนะคะ ไปพอแล้วลูกเหนื่อยแล้ว
Xbox สวัสดีค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 20 นาฬิกา ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ได้ใช้บริการของเรา
เอาน้ำออกมาเร็ว
และขอเชิญทุกท่านกลับมาใช้บริการใหม่ที่ KidsBox ในวันพรุ่งนี้
เล่นจนแบบว่าหยดสุดท้ายจริงๆนะคะ
ในวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
<laughs> ยังไม่เลิกอีก
ขอบคุณค่ะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วลูกไปแล้วเอาน้ำมา นี่เขาปล่อยลมออกแล้ว อดเล่นแล้ว อันนี้ปล่อยลมออกทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพื่อเช็ดเหรอ เอาลงมาเช็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่น่าทำไมมันตึงวะ <laughs> ติดเหลียว
เขาปีแล้ว
ปิดแล้วไว้มาใหม่นะคะ
ค่ะ
เพื่อนอยากดูคลิปเรา กดติดตามช่องเรา Travel Kids Thailand ขอกำลังใจคนละหนึ่ง sub กระดิ่งกิ้งกิ้งสวัสดีค่ะ